วัดระยะเรียบร้อยแล้วนะครับ สองร้อยสิบสี่ หลา แต่ว่ามันตามลมครับนะครับ ตามลม พาสามสำหรับผม ผมจะเป็นคนที่ตีเหล็กพาสามไม่ค่อยดีครับ ส่วนใหญ่ จะไม่ค่อย on มากกว่า อันนี้ผมจะเน้นหน่อย ลองดูว่าจะ on ไหมเหล็กสี่นะครับ คือมันมีทรายสามบ่อดักหน้าหลังซ้ายขวานะครับ คือถ้าสั้นก็อยู่ระหว่างบ่อทรายก็โอเคครับ เล็งธงไปเลยครับ เพราะมันตามลม เล็งธง ถ้าสั้นก็อยู่หน้ากรีนนะครับ อืมลูกนี้ดีครับ แต่น่าจะโดนลมหอบไปหน่อย สายธงแต่ว่าไม่แน่ใจว่า on หรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปดู เพื่อนๆดูครับกรีนใหญ่นะครับ แต่ธงปักอยู่ ชิดขวา แต่ผม on นี่แบบนับเก้าได้ยี่สิบหลา ทีนี้ จะหยุดสามพัตได้ ก็ต้องน้ำหนัก พัตแรกต้องดีก่อน นะครับ ผม ให้ลายเยอะนะครับ ประมาณคันธงหนึ่งเลยนะครับ ผมให้ลายไปทางนี้เลย ประมาณเงาใบธงนู่นเลยครับยี่สิบหลาพัตทางขึ้น ผมต้องลากยาวไว้นะครับ เข้าไปหลุมแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เย้ประมาณฟุตหนึ่งครับประมาณฟุตนิดๆถือว่าสำเร็จครับ โอเค พาไปจากการพัตยาวๆยี่สิบหลาครับ